สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Basmee Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ร้านเด็ดใบชานะครับ วันนี้เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยให้ผมมาลอง นี่ เป็นเมนู กำลังจะ เปิดใหม่น่าจะเป็นเมนูใหม่ ตอนนี้กำลังลองสูตรอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองชิมกับตัวตึงกันเลย พร้อมไหม
พร้อม
ค่ะ
พร้อมอยู่แล้ว
โอเค ข้างในนี่สิ คือแบบเยอะมากนะใหญ่ด้วย มันจะเละเลยนะ อันนี้คือเป็นเนื้อโฮมเมดนะ เดี๋ยวผมจะลองชิมก่อน สามสองหนึ่งบิสมิลลาห์ อร่อยอร่อยอร่อยจริงนะเดี๋ยวผมจะลองให้ตัวเองลากินบ้าง กินผักไหม อืม กินลากก่อนไม่เลือกก่อนใจเย็นใจเย็น
หนึ่งสามสองหนึ่ง
อืม เต็มปากเต็มคำ เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน เป็นเนื้อโฮมเมดนะครับ อืมเป็นไงเป็นไง Nope. อร่อยไหมเนี่ย อืม กินครบชุดอ่ะอร่อยกว่าเดิมอีก อยากกินอีกเหรอ อร่อยเหรอ อืม มีชีสด้วยนะ อืม
ผมรอไม่ไหวแล้ว
คือแบบเนื้อหมดก่อนอีกอะ เฮ้ยเพิ่งตักเองเฮ้ยขโมยแล้วเหรอ กินไม่แบ่งเลย ทุกคนผมกินยังไม่เสร็จเลย มีน้ำมาแล้ว โอ้โห นี่นะ โอ้แก้วใหญ่มาก ผมถ่ายแค่แป๊บเดียวเองใจเย็นใจเย็นใจเย็นกินด้วยขอกินด้วยขอกินด้วย โอ้กินไม่แบ่งเลย ยังหิวเหรอ
โอ้กินไม่แบ่งเลยนะ
ตัวเองเลยอืม กินไม่รอผมเลย
เขาใส่แสดงว่าพวกเรากินได้
อ้าวกล้ากินเหรอ อร่อยไหม ใครออกเอ้าเฮ้ย อะไรอะไม่ว่ากล้ากิน สุดยอดสุดยอดอร่อยอร่อย นุ่มมากเลยนะกินพร้อมกันเนี่ย คนอันนี้นะเป็นวอฟเฟิลนะเป็นรูปวงกลมแล้วก็ไอ
ชิมด้วย
ไอติมด้วยนะตอนนี้ละลายแล้วโอ้ผมคิดว่ากินไอติมก่อนนะ
โอเคได้
มันละลาย อ่ะให้ตัวตึงกินก่อนเลยเอา โอ้โห กินกับอะไรก็อร่อยตอนนี้เนี่ยผมกิน รู้สึกอร่อยมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับที่ร้านเด็ดใบชานะครับข้างๆกูโบร้อยปีนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe
กดไลค์
ให้ช่องผมด้วยครับจะได้เอาคลิปใหม่ของผมบ๊ายบาย ไปแล้วไปกินดีกว่าอย่าลืมมาร้านเด็ดใบชาด้วยนะครับ